สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเมื่อวานนี้วันพืชมงคลโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำฝนตกลงมาในหลายพื้นที่นะครับ วันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะตกเยอะนะครับในส่วนของฝนรุ้นฝนกันยาวๆนะครับโซนไหนที่ยังไม่ได้รับ ฝนก็เดี๋ยวมีโอกาสลุ้นกันไปยาวๆนะครับมาดูในช่วงเช้านะครับในช่วงเช้าโซนที่มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ ช่วงเช้าแถวกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับสมุทรสงครามราชบุรีปทุมธานีนนทบุรีนะครับรวมทั้งนครปฐมแล้วก็ราชบุรีบางส่วนในช่วง ประมาณ สิบนาฬิกาวันนี้นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของ กลุ่มฝนก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็โซนทางด้านภาคตะวันออกแถวชลบุรีนะครับแหลมฉบังพัทยาสัตหีบ ระยองนะครับปลวกแดงชุมแสงแกลงระยองแล้วก็จันทบุรีนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนก่อนเพื่อน ในส่วนของภาคใต้นะครับหัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพรสวีหลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีนะครับรวมทั้งฝั่งนี้นะครับฝั่งตะวันตกคุระบุรีตะกั่วป่า ภูเก็ตนะครับภูเก็ต แล้วก็เกาะยาวฝั่งนี้นะครับมีโอกาสเจอฝนในช่วง ประมาณ สิบนาฬิกานะครับช่วงเช้ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายนะครับถ้าดูตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการก่อตัวเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ ไปดูช่วงเที่ยงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า เริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นนะครับกระจายตัวตามจุดเดิมนะครับทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกใต้นะครับ ดูจุดที่เป็นสีเข้มแถวลมสักเพชรบูรณ์นะครับตรงนี้แล้วก็รอยต่อระหว่างสามจังหวัดนะครับรอยต่อของชัยภูมิขอนแก่น เพชรบูรณ์แล้วก็เลยนะครับรอยต่อของสี่จังหวัดตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับที่เหลือหนองบัวลำพูอุดรธานีเมื่อวานนี้อุดรนี่ฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับ ขอนแก่น มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับอำนาจเจริญยโสธรอุบลนะครับแล้วก็มาสีเข้มอีกตรงจุดนี้นะครับ แถวสีคิ้วโคราชปากช่องนะครับปากช่องสีคิ้วแล้วก็ รอยต่อระหว่างโคราชกับสระบุรีนะครับมวกเหล็กแล้วก็ลพบุรีวังม่วงนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่ฝั่งนี้นครนายกนะครับปราจีนบุรีสระบุรีนะครับบ้านนาองครักษ์นครนายกโซนนี้ แล้วก็แถวท่าเรือของพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็พระพุทธบาทท่าวุ้งท่าช้างโพทองศรีประจัน สุพรรณบุรีดอนเจดีนะครับอำเภอเมืองอำเภออู่ทองนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนชุดใหญ่สีเข้มนะครับ นี่คือโมเดลสีเข้มมีโอกาสเกิดฝนตกหนักทองผาภูมิกาญจนบุรีโซนนี้นะครับแล้วก็คลองลานกำแพงเพชรอุ้มผางจังหวัดตากนะครับบ้านไร่แล้วก็แถวนครสวรรค์ ชุมแสงบานบูรนาคพิจิตรนะครับตะพานหินชนแดนนะครับตรงนี้แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับรมศักดิ์เพชรบูรณ์เนินมะปรางพิษณุโลกตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูจากสีตรงนี้สีเข้ม ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของแถว เพชรบุรีฝั่งแก่งกระจานนี้นะครับฝั่งตะวันตกนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับตรงนี้โมเดลเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ ชุมพรนะครับมีโอกาสเกิดฝนไปดู สิบสามนาฬิกานะครับ การกระจายตัวของฝนก็เริ่มที่จะมากขึ้นนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำ แถวเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์อำเภอเมืองหนองไผ่วิเชียรบุรี แล้วก็ยังคงเป็นจุดเดิมรอยต่อของชัยภูมิขอนแก่นเลยแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับรอยต่อตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับดูจากตรงนี้นะครับสีเข้มนะครับ นี่คือรอยต่อตรงพื้นที่มีโอกาสฝนแล้วก็เลยนะครับแถวภูเรือจังหวัดเลยอำเภอเมืองนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนชุดใหญ่เช่นเดียวกับปากช่องโคราชมวกเหล็กสระบุรีนะครับนครนายก แล้วก็แถวโชคชัยแถวสีคิ้ว โคราชนะครับแล้วก็แถวลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับอุ้มผางจังหวัดตากสังขบุรีทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับอุ้มผางและคลองลานกำแพงเพชรนะครับโซนนี้ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับสีเข้มภาคใต้กระจายตัวนะครับตรังสตูลหาดใหญ่ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ช่วง สิบสามนาฬิกาไปดูช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกามีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะครับอุดรธานีเลยหนองบัวลำพูนะครับสกลนครนครพนม เพชรบูรณ์แล้วก็ลพบุรีนะครับสระบุรี อุทัยธานีแล้วก็จังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีรอยต่อระหว่างการะหว่างตากกาญจนบุรีแล้วก็อุทัยธานีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับอมก๋อยเชียงใหม่นะครับตรงนี้สีเข้มนะครับมีลุ้นในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักนะครับภาคใต้ยังคงเป็นโซนฝั่งใต้ตอนล่างนะครับระนองพังงากระบี่นะครับ ตรังสตูลแล้วก็สงขลายะลานะครับ นครศรีธรรมราชตรงนี้ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ โมเดลในช่วง สิบสี่นาฬิกาวันนี้ไปดูช่วง สิบห้านาฬิกาบ้างนะครับ สิบห้านาฬิกาก็ยังมีการกระจายตัวนะครับดูลักษณะ พื้นที่ที่มีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงนะครับขอนแก่นนะครับแถวบ้านไผ่แถว อำเภอพลนะครับอำเภอหนองสองห้องฝนไม่ตกนานวันนี้มีลุ้นนะครับบัวใหญ่โคราชประทายโคราชนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับโซนนี้กาฬสินธุ์ มีโอกาสเกิดฝนนามนกาฬสินธุ์กุชินารายนะครับยโสธรอำนาจเจริญศรีเมืองใหม่นะครับอุบลราชธานีเดชอุดมศรีสะเกษพายุกันทราลมนะครับยางชุมน้อยบึงบูรศิราอาจสนมศรีขอรภูมิสุรินทร์ปราสาทนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็แถวเพชรบูรณ์นะครับหนองไผ่เพชรบูรณ์ชนแดนหนองบัวนครสวรรค์หนองฉางอุทัยธานีบ้านไร่นะครับ แล้วก็เนินมะปรางพิษณุโลกอำเภอเมืองพิจิตรตะพานหินชนแดนนะครับ ฝั่งนี้มีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่นะครับแม่สะเรียงแม่แจ่มนะครับเชียงใหม่ แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับ มีลุ้นฝนต่อมีการกระจายตัวดีนะครับฝน คล้ายกับเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ทองผาภูมิไซโยกกาญจนบุรีนะครับฝั่งนี้นะครับ กรุงเทพมหานครก็มีลุ้นต่อแกรงชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับ รวมทั้งคุระบุรีตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานีนะครับ หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ แนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับระวังลมกระโชกแรงนะครับ ไปดูช่วง สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ยังกระจายตัวได้ดี โซนนี้นะครับแถวขอนแก่นเพชรบูรณ์นครราชสีมาสุรินทร์นะครับ กาฬสินธุ์มุกดาหารอุบลราชธานี ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ เพชรบูรณ์ตรงนี้สีเข้มเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายลำพูนลำปาง แล้วก็ อุทัยธานีทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับราชบุรี จันทบุรีระยองตราดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาตรังนะครับ หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ ฝนชุดใหญ่นะครับสีเข้มเลยถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาพอ สิบแปดนาฬิกานะครับก็ เป็นโซนทางด้านอีสานฝั่งใต้นะครับแถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษนะครับ ขอนแก่น แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ กาญจนบุรีนะครับ ภาคใต้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชหาดใหญ่ยะลานะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับตรงนี้ โมเดลในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเอ่อ สิบแปดนาฬิกานะครับพอไปดูช่วง ยี่สิบนาฬิกาก็เป็นโซนอีสานฝั่งตอนใต้นี่ครับ แถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ มุกดาหารที่มีโอกาสจะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลนะครับพรุ่งนี้วันนี้ฝนเน้นหนักบ่ายถึงค่ำนะครับเมื่อวานนี้หลายพื้นที่ก็ได้รับในส่วนของน้ำฝนพอสมควรนะครับที่มาเติมนะครับ ก็เป็นข้อมูล สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่รอฝนน่าจะลุ้นฝนกันยาวๆนะครับน่าจะเริ่มใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์กรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่สวัสดีครับ